ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาเกาะติดสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราล่าสุดกันครับประจำวันที่ 17 ธันวาคมที่ต้องบอกเลยว่าปฏิบัติการเริ่มเต็มขั้นล้างบางเนิน 350 ครับเหล่าทัพไทยทิ้งบอมเขมรและอาวุธหนักของไทยมาแล้วครับกับ DTI-2 ซึ่งก็ทำการยิงถล่มแนวพระวิหารกันด้วยรวมไปถึงหน่วยนาวิกตราดของเราครับก็กำลังสู้รบกับเขมรอย่างดุเดือดซึ่งเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเดี๋ยวเรามาติดตามและเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดกันก่อนในพื้นที่แนวชายแดนของไทยเรานะครับอย่างที่ทราบกันการปะทะกันเข้าสู่วันที่ 10 แล้วซึ่งแนวรบทั้ง 3 ภาคครับทัพบก1ทัพบก2และก็ทัพเรือ1ยังคงเป็นการปะทะกันอย่างดูเดือดโดยเฉพาะเนิน350ครับฐานในของเราเนี่ยก็สู้สุดกำลังซันโวปืนใหญ่เครื่องยิงลูกระเบิดใส่ต่อตำแหน่งเขมรอย่างต่อเนื่องที่เรียกได้ว่าเปิดคลิปออกมาเนี่ยก็ชัดเจนแจ่มแจ้งมากขึ้นนะครับว่าปราสาทตาควายนั้นอีกด้านหนึ่งครับที่มองจากฝั่งทางขึ้นของไทยเราพังทลายไปไม่น้อยครับบวกกับที่ผ่านมาเขมรมีการขุดเจาะฐานในตัวปราสาทเพื่อทำจุดกำบัง S16 ครับทำให้ฐานปราสาทตาควายนั้นไม่แข็งแรงเท่าเดิมซึ่งเมื่อคืนเนี่ยฝ่ายไทยเราเนี่ยก็มีการยิงปืนใหญ่ยิงตัดการเสริมกำลังเพิ่มเติมของเขมรที่รุกคืบและก็เข้าโจมตีฐานในเราที่หน้าตัวปราสาทตาควายหมายที่จะยึดคืนปราสาทเอาให้ได้โดยก็เป็นทหารไทยเราครับวีรบุรุษสละชีพไปทั้งหมด2นายตอนนี้ยังนำร่างกลับมายังไทยเราเนี่ยไม่ได้เพราะว่าอยู่ฝั่งของเขมรส่วนใหญ่ก็จะเป็นบริเวณปราสาทตาควายนั่นแหละครับที่เขมรเมื่อคืนมาซุ่มโจมตีไทยเรานะโดยเราเองครับก็สามารถตรวจพบเขมรสร้างป้อมปืนบังเกอร์อุโมงค์หลบภัยหลายจุดเลยที่เนิน350แล้วก็ยังใช้ยุทธวิธีแบบเขมรแดงและก็เวียดกงนะครับตั้งรับซุ่มโจมตีรบประชิดแล้วก็หน่วงเวลาต่อการรุกของฝ่ายไทยเราเพื่อที่จะรอการเสริมกำลังและนอกจากนี้ครับแนวหลังเขมรเนี่ยยังคงยิง BM21 ลงอย่างต่อเนื่องซึ่งหน่วยในแนวหน้านะครับก็บอกว่างานหินมากมันมีถ้ำเนี่ยเอาไว้พักพิงด้วยซ่อนตัวในอุโมงค์ที่ลึกอยู่ใต้ดินพร้อมกับใช้ความมืดครับคุ้นเคยในพื้นที่เนี่ยรุกคืบเข้าโจมตีทหารไทยเราที่วางกำลังเฝ้าตัวปราสาทตาควายหวังที่จะยึดคืนเอาไว้ให้ได้โดยกองทัพภาคที่2ครับก็รายงานออกมาอย่างเป็นทางการแล้วกับสถานการณ์ในพื้นที่แนวรบปราสาทตาควายทั้งเนิน350และก็เนิน225โดยทั้ง2เนินนี้นะครับหน่วยทหารของเราเนี่ยได้ควบคุมพื้นที่บริเวณไว้หลายจุดเลยโดยเฉพาะตัวปราสาทตาควายครับและดำเนินการสถาปนาความมั่นคงในพื้นที่โดยรอบอย่างต่อเนื่องมีการจัดวางมาตรการป้องกันพื้นที่ตามหลักยุทธวิธีเพื่อเสริมความมั่นคงและก็ความปลอดภัยของกำลังพลขณะเดียวกันครับในพื้นที่เนิน225เนี่ยฝ่ายเราก็ยังคงตึงกำลังเพื่อควบคุมเส้นทางยุทธศาสตร์สำคัญและป้องกันการเพิ่มเติมกำลังของฝ่ายเขมรเองซึ่งตลอดช่วงเวลาดังกล่าวครับก็ยังคงมีปะทะกันอย่างต่อเนื่องและมีการใช้อาวุธยิงสนับสนุนนั้นเป็นระยะมันก็เลยส่งผลให้สถานการณ์โดยรวมยังอยู่ระหว่างปฏิบัติการและก็ประเมินผลในพื้นที่แล้วในช่วงเวลาหัวค่ำของวันเดียวกันนะครับได้เกิดการปะทะหนักในบริเวณหน้าปราสาทตาควายจากความพยายามของฝ่ายเขมรครับรุกคืบเข้ามาในพื้นที่ซึ่งฝ่ายไทยเราครับก็ ได้ดำเนินการปฏิบัติตามแผนและกำลังที่เหมาะสมเพื่อยับยั้งโดยมีการยิงสนับสนุนครับเพื่อรักษาพื้นที่ควบคุมเส้นทางและป้องกันการเติมกำลังของเขมรเองจนท้ายที่สุดครับพอปะทะกันแบบเสร็จเรียบร้อยเนี่ยมาตรวจพบกำลังก็กลายเป็นว่าหาไม่เจออีก2คนซึ่งตอนนี้กองทัพบกก็ได้ออกมาชี้แจงแบบรายงานล่าสุดเร่งด่วนแล้วนะครับบอกว่าจะเร่งค้นหา2ร่างทหารไทยเราวีรบุรุษไทยเราครับหลังถูกซุ่มโจมตีเมื่อคืนโดยเราก็เปิดปฏิบัติการจะยึดเนิน350นะครับแต่พบว่ากำลังพลหายไป1นายโฆษกกองทัพบกก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วครับว่าเราเป็นการรุกเข้าตีนะเพื่อควบคุมที่หมายเนิน350และจะกดดันกับทหารเขมรครับแต่ว่าโดนกัมพูชาเนี่ยต่อต้านอย่างหนักโดยเมื่อเราถอนตัวไปครับกลายเป็นว่ากำลังพลหายไป2นายและด้วยสภาพแวดล้อมที่ไม่เอื้ออำนวยเมื่อคืนนี้นะครับมันมืดมากเกินไปจำกัดการมองเห็นประกอบกับอุปสรรคต่างๆจากสภาพภูมิประเทศทั้งทุ่นระเบิดการยิงต่อต้านก็เลยยังไม่เหมาะต่อการค้นหาเร่งด่วนณขณะนั้นจึงกลับมาทำแผนเพื่อที่จะเข้ากู้ร่างอีกครั้งในวันนี้นะครับซึ่งก็จะระดมค้นหาทั้งทางภาคพื้นดินและก็ทางอากาศเพื่อนำกำลังพลของไทยเรากลับมาให้ได้นี่นะครับอันนี้คือสิ่งที่เราต่อสู้กับสถานการณ์เนิน350ตอนนี้เพราะอย่างที่บอกแหละยุทธวิธีของเราเนี่ยมันเสียเปรียบกับเนินสูงข่มนะครับเพราะว่าเขมรเองอยู่จุดสูงแล้วไม่พอนะครับยังมีการขุดอุโมงค์มีการสร้างบังเกอร์หนาแน่นฐานต่างๆเนี่ยมันยิบย่อยไปแบบทั่วทั้งเนินเลยคือมันเยอะมากจริงๆถึงแม้ว่าเราจะส่ง F16 ครับพุ่งเข้าใส่ทิ้งไข่รัวๆแต่ก็ยังอยู่ได้เนื่องจากตรงนั้นมันอุโมงค์มันเยอะแล้วหนาแน่นมากๆเหตุการณ์ก็คือเขมรครับอยู่ในป้อมส่องทหารให้เราแบบดุเดือดมากในตอนนี้นะครับทุกหน่วยก็มีการประสานกันตั้งแต่เช้ายังไม่หยุดเลยแล้วเสียงการปะทะเนี่ยดังสนั่นกึกก้องไปทั่วผืนป่าโดยรอบปราสาทตาควายและที่มันเจ็บใจที่สุดครับตอนนี้จากทางฝั่งเขมรเองครับก็มีการแห่แชร์คลิปที่มาเอาปืนจาก2ร่างทหารไทยเราบริเวณปราสาทตาควายพอเห็นแล้วก็ขอสวัสดีกับนักรบกล้าวีรบุรุษของเราด้วยที่เสียสละชีวิตเพื่อแผ่นดินไทยของเรามาณที่นี้ก็อย่างที่บอกเลยครับตอนนี้เขมรพยายามต่อต้านอย่างหนักกับฐานไทยเราในเนิน350แล้วตอนนี้เนี่ยเรายังสถาปนาความมั่นคงในฐานปราสาทตาควายไม่ได้นะครับเพราะเขมรระดมยิงมาเช่นเดียวกันพร้อมกับมันจะรุกเข้ามาได้ตลอดแนวเลยได้ทุกครั้งเลยครับเพราะว่าเนินนั้นมันอยู่ใกล้กันจริงๆแล้วประกอบกับความชินพื้นที่เนี่ยเขมรชินพื้นที่มากกว่าแล้วเหมือนฝั่งเขมรครับมีแผนแก้เกมของไทยเราก็คือเพื่อที่จะไม่ให้ถูก F16 ทิ้งบอมและก็ปืนใหญ่เราทิ้งบอมเนี่ยที่มีความแม่นยำสูงครับเขมรก็เลยกล้าที่จะมารบระยะประชิดซึ่งเราเองก็จะทิ้งระเบิดไม่ได้นะครับถ้าเกิดทิ้งไปปั๊บมันอาจจะโดนฝั่งไทยเราฝ่ายเดียวกันเต็มๆคือจะทิ้งได้ก็ต่อเมื่อเราต้องถอนกำลังออกมาอยู่หลังแนวจุดปลอดภัยแล้วก็จะทิ้งได้ทันทีแต่ว่าเราก็ต้องสูญเสียพื้นที่หน้าแนวครับก็คือปราสาทตาควายถ้าเกิดว่าเราถอยหลังออกมาอยู่แนวหลังเขมรก็อาจจะรุกกลับเข้ามายึดพื้นที่คืนก็ได้เพราะว่าเราต้องถอยแล้วเมื่อเครื่องบินรบ F16 ครับทิ้งระเบิดลงไปเนี่ยเขมรมันก็มีอุโมงค์ที่ลึกมากๆอยู่ในนั้นครับอาจจะมีเจ็บบ้างแหละแต่ส่วนใหญ่ก็น่าจะเข้าที่กำบังได้ทันแล้วพอสิ้นเสียงระเบิดเนี่ยก็วิ่งขึ้นมาจากบังเกอร์แล้วก็ยิงสกัดเหมือนเดิมนะครับฝ่ายเราพอสิ้นเสียงระเบิดเนี่ยเราต้องรีบวิ่งเข้าไปยังแนวหน้า ในจุดที่เราถอยออกมาเหมือนกันซึ่งยุทธวิธีแบบนี้นะครับมันก็เป็นยุทธวิธีที่ทหารโซเวียตเนี่ยเคยใช้กับทหารเยอรมันในช่วงสงครามโลกครั้งที่2ที่สมรภูมิสตาลินกราดแบบเดียวกันเลยครับคือพอเขมรมันรู้ว่ามันเสียเปรียบในเชิงยุทธศาสตร์น่านฟ้าและก็ปืนใหญ่ของไทยที่มีความแม่นยำสูงเนี่ยมันก็ใช้การรบระยะประชิดแทนเพื่อที่จะไม่ให้เราครับทิ้งปืนใหญ่ลงมาได้แล้วจากคลิปวิดีโอที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้นะครับก็จะสังเกตได้เลยว่าพื้นที่เนิน350นั้นฝ่ายกัมพูชาได้มีการขุดบังเกอร์แบบหลายจุดกระจายตัวตามแนวป่าและโขดหินใช้ภูมิประเทศเนี่ยเป็นที่กำบังธรรมชาติเสริมความแข็งแรงครับเพื่อตั้งรับซุ่มโจมตีรบประชิดและก็หน่วงเวลาการรุกของฝ่ายไทยแล้วโครงสร้างบังเกอร์ส่วนใหญ่เนี่ยก็ถูกพรางไปด้วยพืชพันธุ์หนาทึบทำให้ยากต่อการตรวจจับจากอาวุธระยะไกลของไทยเราครับนี่ถือว่าเป็นการรบที่สำคัญมากนะแล้วมันสามารถยื้อสถานการณ์ไปได้เลยกับฝั่งเขมรเองเพื่อรักษาที่มั่นในเนิน350จนถึงการหยุดยิงตอนนี้เราก็ต้องดำเนินการต่อไปแล้วครับถล่มเอาให้ราบคาบถึงแม้ว่าเราจะยังไม่สามารถควบคุมเนิน350ได้โดยรวมเรายังเป็นฝ่ายรุกและก็ควบคุมพื้นที่ปราสาทตาควายเอาไว้ได้อยู่นี่ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดในเนิน350พื้นที่แนวรบปราสาทตาควายนะครับยังไงก็ต้องส่งแรงใจแรงเชียร์กำลังใจให้กับพี่น้องทหารไทยเราในแนวหน้าด้วยเพื่อจำกัดเขมรออกจากพื้นที่ให้ได้เอาล่ะมาตามต่อกันอีกจุดหนึ่งพื้นที่หนึ่งของกองทัพภาคที่2ครับกลายเป็นว่ามีรายงานออกมาล่าสุดเครื่องยิงจรวด DTI-2 ของไทยเราครับได้ทำการเข้าปฏิบัติการแล้วครับเรียกว่าแม่นเหมือนจับวางเพราะเจออาวุธชนิดนี้ของไทยเราครับ BM21 เนี่ยต่อกรไม่ได้เลยเนื่องจาก DTI-2 ของเราครับสามารถล็อกพิกัดได้ส่วน BM21 ของเขมรไม่สามารถล็อกพิกัดได้อาศัยยิง100 นัดเข้าไปก่อนหว่านแหเอานะครับไม่มีการมาร์คพิกัดแบบชัดเจนแล้วไม่นานเนี่ยจรวดก็อาจจะหมดก็เป็นได้ซึ่งเราก็ระดมยิงในพื้นที่แนวรบพระวิหารเองในจุดนั้นเนี่ยก็ยังดุเดือดอย่างต่อเนื่องอาวุธชนิดนี้ของเราออกมาแล้วแต่เรามีน้อยกว่า BM21 ของเขมรนะครับก็แค่นี้เลยที่เขมรมันยังอันตรายก็คือ BM มันเยอะซึ่งระยะยิงของไทยเราน่าจะไกลถึง30กิโลเมตรได้กับ DTI-2 นี่ก็เป็นการอัปเดตในส่วนของกองทัพที่2เท่าที่มีรายงานให้ทราบออกมาส่วนในแนวรบกองทัพเรือครับหรือว่าในพื้นที่จังหวัดตราดนั้นก็เข้าสู่วันที่9กันแล้วนะครับก็ยังดูเดือดเหมือนเดิมฝ่ายไทยเราก็สู้รบอย่างดุเดือดนะครับมีการระดมยิงปืนใหญ่ปืนคอปืนปรสโจมตีตำแหน่งฐานกัมพูชาอย่างต่อเนื่องเสียงปืนเนี่ยดังไกลหลายกิโลเมตรอีกแล้วกับวันนี้แต่ที่มันพีคไปกว่านั้นครับก็คือมีคลิปออกมาแรงงานชาวกัมพูชาครับเร่งก่อสร้างสะพานชั่วคราวในพื้นที่จังหวัดเกาะกงเพื่อทดแทนสะพานหลักซึ่งใช้เป็นเส้นทางลำเลียงกำลังของเขมรที่เราเนี่ยใช้เครื่องบินรบ F-16 ส่งไปทำลายตอนนี้เขมรมันสร้างกลับมาใช้งานได้แล้วเพื่อที่จะเติมกำลังครับและก็ขนอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยเข้าไปยังเสริมแนวหน้าและก็น่าจะเปิดใช้งานในช่วงบ่ายของวันนี้เฮ้ยรวดเร็วมากนะครับรวดเร็วจริงๆสำหรับเขมรคือผมก็คิดว่าเราทำลายไปเยอะพอสมควรนะแต่จุดนั้นเนี่ยมันก็มีร่องน้ำไม่ห่างมากเท่าไหร่นะครับเขมรก็นำมาใช้เป็นสะพานขนส่งกำลังลำเลียงกำลังได้เหมือนเดิมอ่ะอันนี้ก็เป็น รายงานอัปเดตเพิ่มเติมเกี่ยวกับโซนนาวิกตราดเข้าสู่วันที่ 9 ครับเขมรก็ยังต้านทานอย่างหนักส่วนอีกจุดหนึ่งอีกพื้นที่หนึ่งครับในบริเวณกองทัพภาคที่ 1 ทั้งบ้านหนองจานหนองยาแก้วตอนนี้สนั่นหวั่นไหวอีกรอบแล้วและในเวลา 9 นาฬิกาของวันนี้เองครับสื่อกัมพูชาเนี่ยมีการรายงานออกมาว่ากองทัพไทยเราใช้เครื่องบินรบ F-16 หย่อนไข่ลงในจังหวัดบันเตยเมืองเจยอาจจะเงียบแต่ก็ไม่เงียบกับแนวรบทัพ1ภาคที่ 1 ของไทยเรานี่ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดในวันที่ 17 ธันวาคมครับก็อย่างที่ผมบอกแหละต้องเอาใจช่วยสิ่งที่เราทำได้ตอนนี้คือให้กำลังใจกับพี่น้องทหารไทยเราในแนวหน้าและก็ขอสวัสดีวีรบุรุษทหารกล้าครับที่ยังนำร่างออกมาไม่ได้จากฝั่งของเขมรก็คงรอติดตามและอัปเดตกันแบบนี้นะครับเอาล่ะในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้หากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวเด่นในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
เฮ้ย